สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆแฟนเพจร้านเจริญประดับยนต์นะคะ เดี๋ยวเราพาชมงานติดตั้งหลังคาผ้าใบกันนิดหนึ่งนะคุณพี่สำหรับช่วงนี้หลังคาเราออกเรื่อยๆเช่นเดียวกันนะคะ เพียง หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทเหมือนเดิมเลย ใครที่มีแผนจะเดินทางนะคะจำเป็นต้องมีคนนั่งหลังเนาะเดี๋ยวกลัวทั้งแดดทั้งฝนนะคะ ช่วงนี้อากาศก็จะค่อนข้างแปรปรวนนะใส่ไว้เลยคุณพี่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทเท่านั้น ถ้าเราไม่ใช้ก็คือถอดเก็บได้นะคะ ติดแล้วคุณพี่ไม่ต้องไปแจ้งขนส่ง เพราะว่าเราใช้แบบชั่วคราวนะคะ ไม่ได้ใช้ในเชิงพาณิชย์เนาะ แต่ว่าใครที่จะขึ้นทางด่วนทางยกระดับนะคะ จริงๆเจ้าหน้าที่เขาอาจจะมองว่ามันไม่ปลอดภัยเพราะว่าข้างหลังมันโล่งเลยคุณพี่ เราอาจจะตอบไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ แต่โดยส่วนตัวเนี่ยหนูก็มีขึ้นสะพานสูงๆอะไรเงี้ยปกติเนาะ แต่ว่าทางนี้ก็ขึ้นอยู่กับเจ้าหน้าที่ด้วยนะคะ เพราะว่าปกติถ้าเราขึ้นพวกทางยกระดับเนี่ยข้างหลังมันจะต้องเป็นลักษณะเหมือนมีประตูที่มันเป็นตะแกรงทึบหรืออะไรก็แล้วแต่ที่มันจะช่วยโปรเทคคนข้างหลังได้ดีกว่านี้นะคะ ก็อาจจะตอบไม่ได้เต็มที่เนาะ แต่ว่าทางนี้ถ้าวิ่งพวกมอเตอร์เวย์ทางเรียบทางราบทั่วไปนะคะ ก็ใช้งานได้ หลายๆท่านจะถามว่าขับรถทำความเร็วได้ไหม จริงๆเรามีคนนั่งหลังอะคุณพี่ก็อาจจะต้องระมัดระวังนิดนึงเนาะ เพราะว่าด้วยความที่ตัวหลังคานะคะ มันก็ช่วยในเรื่องของกันแดดกันฝน แต่ไม่ได้ช่วยโปรเทคชีวิตคนข้างหลังนะคะ เพราะฉะนั้นก็อาจจะต้องระมัดระวังนิดนึงนะตัวนี้จะติดตั้งโดยการ ใช้ตะขอนะคะ ยึดกับตัวหูยึดกระบะนะคะ เป็นหลักโดยที่ไม่เจาะตัวถังรถเลย ก็จะยึดทั้งหมด สี่ จุดด้วยกัน สอง ฝั่งซ้ายขวา จริงๆคุณพี่ถ้าจะสั่งผลิตเองก็ได้ แต่ว่าหนูไม่มีเก็บปลายทางนะ ตัวนี้ต้องบอกก่อนว่าใช้เป็นประแจเบอร์ สิบเอ็ด ได้เลยนะคะ ในเซ็ตจะมาพร้อมตัวตะขอนี้นะคะ สี่ ตัวน็อตยึดนะคะ ตัวผู้ตัวเมีย สี่ ตัว แล้วก็มาพร้อมตัวเกลียวเร่งนะคะ สอง ตัวเนาะ เอาไว้ใช้สำหรับเวลาเรากางหลังคาไม่ให้เขากระพือเนาะ พี่เอกเรียกลูกค้า อ่าแล้วก็ในส่วนของด้านข้างนะคะ ก็จะมีซิปรูดขึ้นลงแบบนี้ คุณพี่สามารถเปิดรับลมได้นะคะ กรณีถ้าแดด ไม่ส่องและฝนไม่ตก ไม่ต้องกลัวฝนสาดนะคะ ก็เปิดรับลมตรงนี้ได้เลย แล้วก็จะมีเชือกนะคะ ก็คือเอาไว้สำหรับรัดตัว ผ้าใบนะคะ เวลาเราเปิดรับลมจะได้สบายๆ แต่ว่าสิ่งจำเป็นก็คือต้องยึดตัวเกลียวเร่งทุกครั้งนะคะ เกลียวเร่งเราจะยึดสองฝั่งซ้ายขวานะคะ แบบนี้ เพื่อไม่ให้หลังคาเขากระพือเวลาเราใช้งานนะคะ ต้องใช้ทุกครั้งเลยนะคะสำหรับตัวเกลียวเร่งเนาะ แล้วก็ด้านหน้านะคะ จะมีซิปโดยปกติเราไม่แนะนำให้คุณพี่ดึงเขาลงมาเท่าไหร่ ถ้าฝนไม่ตกนะคะ เพราะว่าจริงๆตัวนี้ชายผ้าใบมันจะกระพือมากเวลาเราขับรถไวๆมีโอกาสซิปแตกได้ง่ายนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆถ้าจะนำลงมาก็คือควรมีคนนั่งหลังแล้วก็ดูแลตรงชายผ้าใบเขานิดนึงเพื่อไม่ให้เขากระพือมากเกินไปนะคะ อาจจะหาอะไรยัดบริเวณช่องว่างระหว่างตัวหัวเก๋งกับตัวลูกกระบะตรงนี้นะคะ แต่ว่าจริงๆเราแนะนำให้เปิดรับลมไปเลยสบายๆโล่งๆเนาะ เราจะได้ไม่อึดอัดนะคะ คนข้างหลังก็จะได้นั่งสบายหน่อย เดี๋ยวพี่ขอถ่ายรูปหน่อยดิ อ๋อ พับพับโอเค อ่ะแล้วก็ในส่วนของตัวหลังคาเราไม่ใช้งานก็พับได้ครึ่งท่อนแบบนี้นะคะ พับได้เท่านี้เลย จะไม่สามารถทำให้น้องเล็กกว่านี้ได้แล้ว ยกเว้นว่าเราจะถอดออกไปเลยนะคะ เผื่อใครที่รู้สึกว่าไม่ได้จำเป็นต้องใช้บ่อยนะคะ แล้วก็ไม่อยากให้มันเกะกะ แล้วก็ไม่อยากให้เขาเก่าไว ก็แนะนำถอดเก็บดีที่สุด แต่ว่าเก็บเซตอุปกรณ์ให้อยู่ให้ครบนิดนึงคุณพี่ เพราะว่าถ้าเราจะกลับมาติดตั้งใหม่อะค่ะ มันจำเป็นต้องอาศัยตะขอยึดกับตัว ชุดน็อตต่างๆด้วยเนาะ ไม่อย่างนั้นเดี๋ยวหายเนาะ อันนี้ให้ลูกค้าเก็บในรถนะ อ่ะ ประมาณนี้นะคะสำหรับตัวหลังคาผ้าใบ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทติดตั้งฟรีนะคะ หน้าร้านแต่ว่าไม่รวมจัดส่งแล้วก็ไม่มีเก็บปลายทางนะคะ อ่ะ ประมาณนี้นะจ๊ะสำหรับตัวหลังคาผ้าใบนะคะ ใครสนใจก็ติดต่อตามคอนแทคที่หนูขึ้นไว้ได้เลยนะจ๊ะ ขอบพระคุณสำหรับการรับชมนะคะ